ครับเริ่มได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นเรื่องของวิทยาการคำนวณนะครับวิทยาการคำนวณ ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่เรา อยู่ใน สาระหลักเนาะ นะครับอยู่ในสาระหลัก มาไปดูกันเลยนะครับนี่ก็เป็นหน่วยแรกเลยของวิทยาการคำนวณนะครับ เป็นการใช้เหตุผล การแก้ปัญหาเชิงตรรกะนะครับใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการแก้ปัญหาเนาะ นะครับ การแก้ปัญหารู้จักมีทุกคนมีปัญหาไหม ในชีวิตประจำวันมีปัญหาไหมครับ มีแน่ๆนะครับมีแน่ๆเลยเขาบอกว่าการแก้ปัญหาต้องใช้เหตุผลนะบางคนตื่นมา ทะเลาะกับยาสีฟัน ทะเลาะกับแปรงสีฟันทะเลาะกับสบู่ กำลังถูสบู่อยู่ดีๆ สบู่ ตกส้วมซะงั้น <laughs> นะครับทะเลาะกับสบู่ นี่ครับยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะการนำเหตุผลเอาเหตุผลมาใช้ในการแก้ปัญหาอย่างไร อย่างง่ายๆเลยก็คือ การแยกขยะนะครับการแยกขยะ นะอย่างในรูปภาพจะมีขยะย่อยสลายได้นะครับขยะรีไซเคิลขยะทั่วไปขยะอันตราย ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย นะครับเราจะเจออะไรครับ ในรูปภาพนี้เจออะไร เราจะเจอ สีใช่ไหมครับนะเห็นไหมครับเจอสีอย่างใบที่หนึ่งเลยนะครับ นะสีเขียว ก็เขาบอกว่าให้เป็นย่อยสลายได้ นะสีเหลือง รีไซเคิล นะครับสีน้ำเงิน นะขยะทั่วไป แล้วก็สีแดงขยะอันตราย นะครับขยะอันตรายถ้า เราทำด้วยความเคยชินใช่ไหมครับในชีวิตประจำวันเรามองแค่ถังสี เราก็จะรู้ใช่ไหมเวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆที่สาธารณะ อย่างเช่นตามปั๊มน้ำมัน ที่จริง ประเทศเราก็ควรมี ให้ทุกที่นะครับแยกขยะแต่ก็ ยังมีไม่มากพอนะครับอย่างประเทศที่ แยกขยะได้มากที่สุดก็คือประเทศ ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเห็น แยกขยะออกเป็น 30-40 ชนิดนะครับโอ้เก่งมากนะครับก็ทำให้ ปัญหาเรื่องขยะนั้น ลดน้อยลงไปนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ การใช้ผลเชิงตรรกะนะครับก็ต้องมีเงื่อนไขนะครับมีเงื่อนไขมี ความสมดุลนะครับนำมาประกอบกันนะยกตัวอย่าง ในเรื่องต่อไปนี้นะครับก็คือการ ตอบปัญหาภาษาอังกฤษของนักเรียนนะครับมาดูนี่นะครูจะแคปหน้านี้ให้นะครับ คนแรกนะครับน้ำเพชรดูหน้านี้ดีนะ ดู สังเกตหน้านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตก่อนเดี๋ยวครูจะขออนุญาตแคปหน้านี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้านี้นะ นะครับ ให้พวกเราดูตามไปด้วยนะครับ นี่เลย นะหรือใคร มีกระดาษจดไว้ก็ได้นะครับเพราะจะใช้ในหน้าสไลด์หน้าต่อไปนะครับมีน้ำเพชรพลอยใสแพรไหมก้านแล้วก็ต้นกล้า เขาให้ข้อมูลมาดังต่อไปนี้นะครับน้ำเพชร คะแนนตอบปัญหาภาษาอังกฤษชนะพลอยใส แต่ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับมีเงื่อนไขด้วยนะ2พลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย3แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี ก้านได้คะแนนรองจากแพรไหม1ลำดับ ต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน เขาให้ข้อมูลมาอย่างนี้นะ ครับลองจดไว้ก็ได้นะหน้าต่อไปนะไปดูกัน เขาบอกว่า คำถามไม่ใช่คำถามนะเหตุผลความหมายก็คือว่าน้ำเพชรชนะพลอยใส แต่ไม่ได้ที่หนึ่ง นะครับน้ำเพชรไม่มีโอกาสที่จะได้ลำดับที่5เนื่องจากชนะพลอยใส และไม่มีโอกาสได้ที่1ส่วนพลอยใสไม่มีโอกาส ได้ที่1เนื่องจากแพ้น้ำเพชรงงไหม <laughs> ไปดูเลยนะครับนี่ครับผม นี่ นะเพราะว่าเขาบอกว่า น้ำเพชรชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่1เห็นไหมครับนี่ของน้ำเพชรน้ำเพชรไม่มีสิทธิ์ได้ที่1แน่นอน นะครับแล้วก็น้ำเพชร เป็นไง ไม่มีโอกาสได้ลำดับ สุดท้ายแน่ๆนะครับเพราะว่าน้ำเพชร เพราะว่าพลอยใสนั้น เขาเรียกอะไรน้ำเพชรไม่ได้ที่สุดท้ายแน่นอนใช่ไหม นะเดี๋ยวครูจะแคปหน้านี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแคปให้เราเอาไว้ตรวจคำตอบนะครับ เรื่องนี้ก็จะ คิดว่ายากไหม ไม่น่ายากแต่จะงงๆหน่อยครับแรกๆ <laughs> ต่อไป พลอยใสครับ พลอยใสพลอยใสไม่มีโอกาสได้ที่5นะครับไปดูพลอยใสเห็นไหม นี่พลอยใสไม่มีโอกาสได้ที่5เห็นไหมครับขึ้นตรงนี้ นะครับเพราะว่าพลอยใสเขาบอกว่าพลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย นะ พลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย ปิดไมค์ด้วยนะครับผม นะครับปิดไมค์ด้วยนะครับเพื่อนเรียนแล้วนะครับ ไปต่อกันเลยครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้แพรไหมแพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี แสดงว่าเป็นไงครับแพรไหมก็ไม่มีโอกาสได้ที่5เนื่องจากตอบได้มากกว่าก้านทุกปีเห็นไหมครับนะนี่ แพรไหมก็เป็นไงครับ ต้องชนะก้านแน่นอนแล้วแพรไหมก็ ต้องไม่ได้ลำดับสุดท้ายนะ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวครูแคปหน้าจอไว้แล้วเราค่อยไปเปิดเรียงลำดับดูนะครับ ว่าจะงงไหมนะครับว่าจะงงไหม นะเดี๋ยววันนี้จะมีการบ้านนิดนึงนะครับมีการบ้านนิดนึง โอเคนะครับ ต่อกันเลยนะครับต่อไปก็คือต้นกล้าทีนี้เขาบอกว่าต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน ทีนี้แหละมีคนน้อยกว่าก้านแล้ว นะครับต้นกล้าก็จะไม่มีโอกาสได้ที่1ใช่ไหมครับ ต้นกล้าก็จะไม่มีโอกาสได้ที่1เพราะว่าคะแนนน้อยกว่าก้าน ส่วนก้านไม่มีโอกาสได้ที่5เนื่องจากคะแนนมากกว่าต้นกล้า ทีนี้พอรู้หรือยังใครจะได้ลำดับสุดท้ายครับ พอรู้ยัง นะ อาจจะพอรู้แล้วนะครับนะอาจจะพอรู้แล้วนะ ทีนี้เราจะมาหาคนที่ได้ลำดับสุดท้ายกับ ลำดับที่1ดูนะว่าจะเป็นใครนะครับ โอเคไปต่อกันเลยนะครับ จากตารางพบว่าแพรไหม ได้ที่1ต้นกล้าได้ที่5นะครับ แพรไหมจึงไม่มีโอกาสได้ที่2 3 4และ5ส่วนต้นกล้า จึงไม่มีโอกาสได้ลำดับที่1 2 3และ4เห็นยังเลย โทษทีดูข้อนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเพิ่งงงนะ <laughs> นะครับอย่าเพิ่งงงนะครับ โอเค ครับโอเคต่อไปครับงงไหมหน้านี้งงไหมไม่งงเนาะเขาว่าแพรไหมได้ที่1นี่ครับ แพรไหมได้ที่1ต้นกล้าได้ที่5เห็นไหมครับ เห็นไหมตอนนี้เราได้ที่1กับที่สุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้น นะครับแพรไหม กับต้นกล้าจึงไม่มีโอกาสที่จะได้ที่2ที่3ที่4แล้วเห็นไหมครับนะเพราะว่าตอนนี้ แพรไหมนั้นเป็นที่1แล้วนะครับแล้วก็ต้นกล้านั้นเป็นที่สุดท้ายต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าใครจะได้ลำดับที่2 3 4นะ มาดูกันนะครับว่าใครได้ลำดับ2 3 4นะ โอเค จากคะแนนรองจากแพรไหม1ลำดับ จากข้อมูลที่เขาให้มาก้านจะได้ที่2เนื่องจากแพรไหมได้ที่1โดยน้ำเพชรและพลอยต้องไม่ได้ที่2ด้วยไปดูข้อนี้ครับทีนี้ นี่เลย เห็นไหมครับก้านก็จะได้ลำดับที่2นะครับเนื่องจากแพรไหมได้ที่1เนื่องจากแพรไหมได้ที่1ไปแล้ว นะครับแล้วก็น้ำเพชรกับพลอยใสก็ไม่ได้ที่2ด้วย ใช่ไหม นี่น้ำเพชรกับพลอยใสก็ต้องไม่ได้ที่2ด้วยนะครับ แล้วก็ก้านก็คงไม่ได้ที่3ที่4ด้วยเพราะว่าก้านได้ที่2ไปแล้ว นะ งงไหมเอ่ย เดี๋ยวครูแคปหน้านี้ให้นะครับ อย่าเพิ่งงงนะเดี๋ยวอธิบายนะครับโอเค แคปหน้านี้ให้แล้วนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ต่อไปน้ำเพชรชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่1ที่1คงไม่มีแล้วทีนี้นะครับแต่น้ำเพชรต้องได้ที่เท่าไหร่ไปดูกันเขาบอกว่าน้ำเพชรต้องได้ที่3ส่วนพลอยใสได้ที่4เห็นไหมครับ น้ำเพชรได้ที่3พลอยใสได้ที่4น้ำเพชรได้ที่3พลอยใสก็ไม่มีสิทธิ์ได้ที่3อีกแล้วใช่ไหมนะครับพอพลอยใสได้ที่4น้ำเพชรก็ไม่มีโอกาสได้ที่4อีกแล้ว <laughs> เห็นไหมยากไหม ยากไหมไม่ยากเลยคือ เรา คิด ไปตามขั้นตอน นะครับเราคิดไปตามขั้นตอนเนาะ ทีละ step มาง่ายทีละ step ครับ นะครับ ทีละ step แป๊บหนึ่งนะครูชาร์จแบตเมื่อกี้นะครับ โอเคไปต่อกันเลย จบแล้วนะครับแนวคิดในการแก้ปัญหาอย่างเมื่อกี้นะครับก็คือการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนเห็นไหมครับ ก็คือคิดเป็นลำดับทำงานเป็นลำดับคิดแบบมีเงื่อนไข แนวคิดแบบมีเงื่อนไขหรือแนวคิดแบบทำงานวนซ้ำ นะอันนี้คือแนวคิดในการแก้ปัญหานะครับแนวคิดในการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เขียนหน้านี้ก่อน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันให้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องงงนะเมื่อกี้นะครับนี่เราจะเน้นในการนำไปใช้จริง นะครับในชีวิตประจำวัน แนวคิดในการลำดับอย่างเช่นห้องนี้โอ้โหสังเกตอะไรเปล่า ห้องนี้มีอะไรครับเนี่ย มี เนี่ยมีหยักใยเห็นไหมครับแสดงว่าต้องทำความสะอาดแน่เลย มีเชื้อโรคนะมีฝุ่นเยอะมากเลยโอ้ยเลอะเต็มไปหมดเลย นะครับ จะทำอะไรก่อนดีทีเนี้ยนะครับ นี่ในชีวิตประจำวัน เป็นขั้นตอนกำหนดก่อนหลังอย่างชัดเจนนะต้องทำความสะอาดห้องนี้อย่างไร ถึงจะเป็นตาม ลำดับนะครับ นี่นะครับในการทำความสะอาดห้องจะเริ่มจากบริเวณที่อยู่สูงก่อนเห็นไหมครับเขาบอกจึงไล่มาบริเวณที่ต่ำเพราะฉะนั้นเขาทำอะไรเอ่ย กวาดหยากไย่บนเพดานใช่ไหม ใช่แน่ๆนะครับทำความสะอาดตู้นะครับ เช็ดหน้าต่าง ทำความสะอาดชั้นวางของ นะครับเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ โทษทีถูพื้น แล้วก็ถูพื้นถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตก็คืออะไรเอ่ยเราต้องทำที่อยู่สูงก่อนเพราะเวลากวาดหยากไย่มันก็จะเป็นไง ร่วงลงมาด้านล่างใช่ไหมครับ ก็จะร่วงลงมาด้านล่าง พอไปจับไปร่วงตามหลังตู้ไปโดนผ้าม่านไปโดนชั้นวางอ่ะแล้วก็เช็ดไล่ลงมาใช่ไหม มาโดนที่นอนก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนจนสุดท้ายต่ำสุดก็คืออะไรครับพื้นห้องใช่ไหมแล้วก็ทำความสะอาดพื้นห้องถูพื้นห้องก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแต่ถ้าสมมติ ว่าเราทำตั้งแต่ข้อ6เป็นต้นไปก่อนได้ไหม สมมติกวาดพื้นก่อนเลยอันดับที่1เนี่ยกวาดพื้นอันดับที่1เนี่ยกวาดพื้นถูเสร็จ แล้วไปกวาดหยักไย่สุดท้ายได้ไหม ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เป็นไงครับกระบวนการเป็นไง เราก็ต้องเป็นไงครับย้อนกลับมากวาดพื้นอีกใช่ไหม นะครับถือว่าวางแผนผิดพลาด ใช่ไหมครับวางแผนผิดพลาดเพราะฉะนั้นนะ พอเราลำดับเหตุการณ์ลำดับขั้นตอนก็จะง่ายต่อการ ทำงานนั่นเองนะครับง่ายต่อการทำงานนั่นเองอันนี้ในชีวิตประจำวันนะครับนี่เลยนะถ้าเรา เรียงลำดับได้นะครับมาต่อกันเลย เหมือนกันนี่บ้านพลอยใสเขาบอกว่ามีขยะเยอะมากนะครับนี่ จะแยกขยะอย่างไรดีนะครับมีกล่องกระดาษถุงพลาสติกแก้วน้ำขวดสเปรย์กล่องเศษใบไม้โอ้ไปดูกันเขาจะแยกอะไรดี นี่เลยก็มีถัง เพราะว่าอะไรครับอันดับแรกใช่ไหมอันดับแรกก็คือเจอขยะปุ๊บ นะก็ต้องหาอะไรครับหาถุงหากล่องอะไรที่แยกชัดเจนเห็นไหมครับนะมีถังสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงก็ต้อง แยกชนิดขยะออกไป นี่ นะครับ ย่อยสลายได้ รีไซเคิล นะ ขยะทั่วไป ขยะอันตราย ลงถัง ต่อไปนะครับแนวคิดทำงานแบบวนซ้ำถ้าวนซ้ำทำไงเอ่ยวนซ้ำ วนซ้ำก็คือวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอนนะครับคือทำซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็คือการวิ่ง ยกตัวอย่างการวิ่งเห็นไหมครับ วิ่ง1วิ่ง2 3รอบก็หยุดวิ่งเริ่มต้นวิ่ง1วิ่ง2 3รอบก็หยุดวิ่ง ยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณครูมีนเนี่ยออกกำลังกายอยากได้ ระยะทาง5กิโล นะครับได้ระยะทาง5กิโลแต่ในสนามโรงเรียนอ่ะมันมีไม่ถึงใช่ไหมครับระยะทางมีไม่ถึง เมื่อระยะทางมีไม่ถึงอ่ะ ครูมีนจะวิ่งรอบเดียวจะถึง5กิโลไหม ไม่ถึงแน่นอนเพราะนั้นครูมีนต้องทำซ้ำๆใช่ไหมครับทำวนซ้ำ สมมติว่า5รอบนะถึงจะได้1กิโลนะครับถึงได้1กิโลเมตรนะครับทีนี้ครูมีนอยากวิ่ง5กิโลครูมีนก็ต้องเอาอะไรครับ เอา5ไปคูณ ใช่ไหมครับนะก็วิ่งไปอีกนะครับ5คูณ5เท่ากับ25เพราะฉะนั้นครูมีนอยากวิ่งรอบสนามโรงเรียนของเราให้ได้5กิโลเมตรครูมีนก็ต้องวิ่งรอบสนามไปทั้งสิ้น25รอบนั่นก็คือทำซ้ำนั่นเอง เพื่อให้ได้จุดหมายนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆนี่ก็เป็นการทำซ้ำ ทำซ้ำโดยที่มีการวางแผนการคิดไว้แล้ว นะครับเหมือนกันถ้าอยากได้10รอบโทษทีถ้าอยากได้10กิโล15กิโลก็ต้องเพิ่มรอบไปเรื่อยๆตามจำนวนใช่ไหมครับตามจำนวนโอเค นี่เลยเขาวิ่งซ้ำกัน3รอบเขาวิ่งให้ดูนะครับ เหมือนกับพวกเราทดสอบ สมรรถภาพใช่ไหม สมรรถนะร่างกาย เราทดสอบสมรรถนะร่างกาย การจำนวนทำวนซ้ำมีจำนวนครั้งไม่แน่นอน นะครับ อย่างนี้คืออะไรเอ่ยอาบน้ำ วิ่งอาบน้ำเริ่มต้นตักน้ำขันที่1ตักน้ำขันที่2หยุดอาบน้ำนะครับเห็นไหม ใช้ขันตักอาบน้ำเราไม่สามารถทราบจำนวนครั้งที่แน่นอนได้ เนื่องจากจะต้องตักขันลาดตัวจนกว่าจะพอใจ เห็นไหมงงไหมเนี่ยหรือสามารถนำเสนอแบบวนซ้ำก็คืออะไรครับ นี่ในตรงนี้ นะครับ เราไม่รู้ว่าเวลาเราถูสบู่สระผมเนี่ย บางทีเราใส่เยอะถูสบู่เยอะนะครับเราก็เป็นไงเอ่ย ไม่สะอาดมันยังเหนียวเหนอะหนะก็ต้องราดน้ำซ้ำๆนะครับตักน้ำซ้ำๆถึงจะหยุดอาบอันนี้ก็ลดขั้นตอนลงมา ลดขั้นตอนลงมาจากเริ่มต้นก็ใช้ขันตักน้ำถูสบู่อะไรวนๆไปจนกว่า นะสบู่หรือยาสระผมจะสะอาดแล้วเราค่อยหยุดอาบน้ำนะอันนี้ก็เป็นการทำซ้ำ นะครับทำซ้ำนะ โอเค เรานำเหตุผลนี้สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม ได้แน่นอนนะครับในการทำเป็นขั้นตอน นะโอเคนะครับง่ายๆเลย บ๊ายบาย